สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงให้กับชาวพฤษภนะคะ เป็นดวงปักษ์แรกของเดือนเมษายนนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะแบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยนะคะ เป็นดวงของคนมีคู่นะ ถ้าเกิดว่าโสดสนิทหรือรอรักเก่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีแยกให้นะคะ กองแรกตัวตนคุณ กองที่สอง ตัวตนคนรักค่ะ แล้วก็บทสรุปนะคะ ท้ายสำรับขึ้นเป็น8ถ้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางนะ หรือว่ามีภารกิจอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยอาจจะต้องการเวลาส่วนตัวนะคะ ก็อาจจะมีห่างเหินจากคนรักบ้างนะคะ ช่วงนี้นะ มาดูไพ่คุณนะคะ เป็น7ดาบกลับหัว นี่ถือว่าดีนะคะ พลังงานด้านลบนะคะ จะออกจากชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน การเงินนะคะ สุขภาพ หรือว่าเรื่องของความรักโดยตรงนะคะ มีอะไรก็เหมือนกับมีการเคลียร์และให้อภัยกันได้ค่ะ มีไพ่ Hermit ขึ้นมากลับหัวด้วย มีการเปิดใจคุยกันมากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะเงียบๆ หรือมีการบล็อกกันอะไรเงี้ยนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีการ unblock หรือว่าการพูดคุยกัน เคลียร์หัวใจกันนะคะ มีไพ่ Hierophant ที่กลับหัว แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความมั่นคงด้วยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยอาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาคุณต้องแก้ไขนะ หรือว่าคุณอาจจะต้องการพัฒนาตัวเองนะคะ มีภารกิจต้องทำอ่ะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าใครคาดหวังเกี่ยวกับ commitment ที่มากขึ้นอ่ะ ก็ต้องให้เวลาก่อนนะคะ อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะ แล้วก็มี2คทาที่กลับหัวนะคะ อาจจะมีบางเรื่องที่คุณยังไม่แน่ใจนะคะ ก็ต้องใจเย็นหาข้อมูลนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจ เรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามีอะไรที่ไม่สบายใจอ่ะ แนะนำให้พูดคุยกันนะคะ แต่ต้องอยู่ในโหมดของความใจเย็นนะคะ ไม่ใช่ทะเลาะกันนะ มาดูพลังงานคนรักนะคะ คิงถือเหรียญนะคะ แต่ขึ้นกับหัว ช่วงนี้อะไรๆก็อาจจะช้านิดนึงสำหรับเขานะคะ ใช้ความรอบคอบ slow but sure นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยค่ะ เด็กถือเหรียญที่กลับหัวด้วย ก็เป็นพลังงานที่คล้ายกันนะคะ เขาอาจจะมีความตั้งใจที่ทำอะไรบางอย่าง แต่ว่ามันอาจจะไม่สามารถทำได้ตามเวลาที่เขาต้องการ เขาก็เลยต้องใช้เวลาในการทำสิ่งนั้นที่นานหน่อยนะคะ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความรักก็คือว่าอาจจะมีเวลาให้คุณน้อยลงอะไรแบบนี้นะคะ และถ้าคุณคาดหวังให้เขาทำอะไรให้เนี่ย ก็อาจจะต้องให้เวลาเขามากขึ้นนะคะ ไพ่ The Devil นะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะมี อารมณ์ที่โมโหหรือว่าหงุดหงิดได้เหมือนกันสำหรับคนรักนะคะ อาจจะขาดเหตุผลหรือว่าเชื่อคนง่ายนะคะ ก็ ถ้าเขาเนี่ยโมโหนะคะ หรือว่าเขาร้อนมาเราก็ต้องเย็นนะคะ มีไพ่สามดาบด้วยค่ะ มีปัญหาเฉพาะหน้าเขามาแก้ไข แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือบุคคลที่3 ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องชู้สาวโดยตรงนะ แต่อาจจะเป็นคนที่พูดอะไรแล้วก็ทำให้คุณสองคนเข้าใจผิดนะคะ มาดูบทสรุปนะ มีไพ่ Chariot นะคะ แต่ว่าขึ้นกลับหัว ช่องว่างระหว่างคุณสองคนเนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะลดลงได้ ถ้าคุณเนี่ยหันหน้าเข้าหากันและพูดคุยกันดีๆนะคะ มันก็พร้อมที่จะปรับตัวหรือช่วยกันแก้ปัญหานะคะ เพราะว่ายังมีพลังงานคิงถือถ้วยก็คือความรักที่มั่นคงจริงใจให้แก่กันนะคะ แล้วก็ความเมตตานะคะ Emperor นะคะ คุณทั้งคู่อยากให้ความสัมพันธ์มันมั่นคง แล้วก็อยากเป็นคนรักที่ดีของกันและกันนะคะ แล้วก็มี 5 เหรียญที่กลับหัว แต่บางช่วงเวลาเนี่ยในเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะช่วงปักษ์แรกมันอาจจะมีภารกิจบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกน้อยใจนะคะ เพราะฉะนั้นเราดูดวงล่วงหน้าเนี่ยเราสามารถที่จะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะเราก็ต้องรับมือกับมันให้ถูกต้องนะคะ ว่าคนรักไม่ได้ตั้งใจจะห่างเหิน แต่ว่าเขาอาจจะมีเรื่องจำเป็นอะไรบางอย่าง หรือว่ามีการเข้าใจผิดอะไรกันแบบนี้นะคะ ต้องพยายามใช้เหตุผลนะคะในช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่โรเคิลต่อนะคะ ใบนี้อยากออกนะคะ ไพ่เนี่ยออกมาเอง2ใบเลยนะคะ เป็นเมสเสจที่จักรวาลต้องการจะสื่อสาร ไพ่ Deception ขึ้นนะคะ ก็อย่างที่เมย์บอกว่ามันอาจจะมีบุคคลที่3ที่เข้ามาสอดแทรกด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามันเป็นตัวของคนรักเราหรือว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะหมายถึงความลับที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะทำอะไรแล้วก็ยังไม่ได้บอกคนรักนะคะ มันมีพลังงาน getting to know each other นะคะ แล้วก็ engagement อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจคุยกันนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายปิดบังไว้ได้นะคะ จะไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ แต่ว่าขอให้หันหน้าเข้าหากันนะคะ แล้วก็พูดคุยกันดีๆเนาะ ถ้ามีความขัดแย้งกันก่อนหน้านี้นะคะ มีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำต่อเลยนะคะ It's up to you Wait แล้วก็ Don't stop นะคะ ข่าวดีก็คือทุกอย่างนะคะ คุณสามารถที่จะจัดการได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ โดยไม่ต้องรอใครเนาะ ไพ่เวทนะคะ ก็คือให้เวลานะคะ ถ้าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันยังมาไม่ถึงหรือว่าคนรักอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ ตรงนี้ก็อะไรที่เราทำเองไม่ได้นะคะ ก็ต้องให้เวลาก่อน อะไรที่เราจัดการเองได้เราก็ทำนะคะ ตามพลังงานเนาะ แล้วก็ don't stop นะคะ คุณมาถูกทางแล้วนะคะ ขอให้คิดบวกนะคะ แล้วก็ไปต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาปิดท้ายที่ message นะคะ จากคนรักที่ฝากถึงคุณนะคะ เลือกให้หนึ่งใบนะคะ I don't react when people mention you เวลาที่คนพูดถึงคุณนะเขาจะทำเป็นเฉยๆนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีปัญหากันแล้วห่างเหินกันนะ จริงๆแล้วเขาเก็บความรู้สึกนะคะ เพราะว่าเขาเองอะนะคิดถึงคุณอยู่ตลอดนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบประมาณว่าปากแข็งอะนะคะ แฟนคุณนะ ค่ะ ก็ถ้าใครที่อยากจะเคลมคำทำนายนี้นะคะ ก็สามารถพิมพ์น้อมรับได้เลย ใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาสอบถามโปรโมชั่นได้นะคะ ยินดีนะคะไลน์ขึ้นให้ตัวน้องหมีข้างล่าง พิมพ์ตามได้เลยนะ วันนี้ขอตัวก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ